พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ อี พี เจ็ด เรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างกิโลกรัมกับกรัม จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกวิธีการเปรียบเทียบน้ำหนักได้ สอง เปรียบเทียบน้ำหนักโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างกิโลกรัมและกรัมได้ สาม ใช้เครื่องชั่งแบบสปริงได้ สี่ รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระการเรียนรู้ การเปรียบเทียบน้ำหนักโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างกิโลกรัมกับกรัม ให้เปรียบเทียบในหน่วยเดียวกัน ถ้าสิ่งใดมีจำนวนกิโลกรัมมากกว่า สิ่งนั้นจะมีน้ำหนักมากกว่า เด็กๆเตรียมแบบบันทึกคำตอบกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่ สี่สิบเจ็ด เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลคูณกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องและบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ จากภาพขนมปังหนักหกขีด มะพร้าวหนักเก้าร้อยกรัม ดังนั้นขนมปังเบากว่ามะพร้าว เด็กๆมาฝึกเปรียบเทียบน้ำหนักกันต่อนะคะ จากภาพน้ำผึ้งสามขวดหนักหนึ่งกิโลกรัมกับห้าร้อยกรัม แยมบลูเบอร์รี่ห้าขวดหนักหนึ่งกิโลกรัมครึ่ง ดังนั้นน้ำผึ้งหนักเท่ากับแยมบลูเบอร์รี่ เด็กๆมาฝึกชั่งน้ำหนักกันต่อนะคะ จากภาพฟักทองหนึ่งผลหนักสามกิโลกรัมสองขีด มันม่วงหกหัวหนักสองกิโลกรัมสามขีด ดังนั้นฟักทองหนักกว่ามันม่วง เด็กๆมาฝึกเปรียบเทียบน้ำหนักกันต่อนะคะ จากภาพ ลังพลาสติกหนัก ห้าร้อย กรัม ลังไม้หนัก สอง กิโลกรัม ดังนั้นลังพลาสติกเบากว่าลังไม้ เด็กๆมาฝึกเปรียบเทียบน้ำหนักกันต่อนะคะ จากภาพ โน้ตบุ๊กหนัก สอง กิโลกรัม กระเป๋าหนัก ยี่สิบ ขีด ดังนั้นโน้ตบุ๊กหนักเท่ากันกับกระเป๋า เด็กๆมาฝึกเปรียบเทียบน้ำหนักกันต่อนะคะ จากภาพ ดัมเบลสองอันหนัก สี่ กิโลกรัม กระป๋องสี หนึ่ง กระป๋องหนัก หนึ่ง กิโลกรัม กับ แปดร้อย กรัม ดังนั้น ดัมเบลหนักกว่ากระป๋องสี มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างกิโลกรัมกับกรัม ให้เปรียบเทียบในหน่วยเดียวกัน ถ้าสิ่งใดมีจำนวนกิโลกรัมมากกว่า สิ่งนั้นจะมีน้ำหนักมากกว่า เมื่อเด็กๆนะคะ ทำภาระงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ ถ่ายภาพส่งให้คุณครูในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ